เฮ้ย เฮ้ยยูริ
โอ้โห
ยูริชิงได้เปรียบอ่ะ
สั้นพยาง
なかなかいい体してるじゃ
ลองดู
ยังไงก็เตะ
ถ้าเราสองคนนี้เล่นไม่เป็นผมจูริ
ไม่แต่หนึ่งสองพลังไม่น่ารอด ไม่น่ารอด
เป็นปีศาจ เฮ้ย มีเก็บด้วยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยถ้าปล่อยพลังก็เข้ายากแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห อย่างไรคิดเร็ว
ไม่ยิงแสงเอาว่างๆ
เอา
ว่างๆยิงแสงไปดิ
ไม่ได้เข้าข้างยูรินะเฮ้ยหยางชนะ
เอาละ
แพ้เลย
อยู่เฉยๆไม่ยิงแสงว่ายืนดู
อ๋อไม่ผมผมกำลังคิดอยู่ที่จะโค้งหลังวะ
โดดดึงเรือพวง
อ๋อโอเคโอเค
เอาอยู่เฉยๆแล้ว
เอา เอาโดนด้วย
แรงมาก
เออเหนื่อยเนี่ย
こっちがいい。これ
โดดไปแล้ว
โอ้โห
ต่อครับ
สุดยอดเอาจริงเหรอ
เนี่ยครับคู่นี้ชิงกันครับ
เอาเราชูกับเขา
เราที่กับเขาเหรอ
ใช่ครับ
ต่อเลยป่ะ
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
เออะไรนะเนี่ย
ต่อเลยก็ดี
ไปแล้วครับ